สวัสดีพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านเหมาๆมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของเข้ามาน้อยมากนะฮะชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไงก็รีบทักรีบโทรเข้ามาคุยกันนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะพี่นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แอดไว้ได้เลยนะฮะหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกนะฮะเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็น แอด เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะพี่นะแล้วก็มีไว้สอบถามด้วยเนาะเวลาพี่ๆทักมาสอบถามอะไรผ่านไลน์แอดก็ได้นะครับเนาะผ่านเบอร์ผ่านไลน์ได้หมดนะฮะได้ทุกช่องทางนะครับก็วันนี้มีของอยู่แค่สิบกว่าองค์เท่านั้นนะครับนะชมชอบชิ้นไหนยังไงเดี๋ยวลองลองลองชมกันดูแล้วกันเนาะชมชอบก็จัดเอานะครับรายการแรกเลยนะครับนะรายการแรกรายการที่หนึ่งเลยนะครับองค์นี้นะฮะเป็นพระพิฆเนศครับผม อ่าองค์นี้เป็นรูปหล่อนะพี่นะรูปหล่อพระพิฆเนศนะฮะเนื้อเป็นเนื้อทองผสมนะพี่นะเก่านะครับนะองค์นี้อุดมาเหมือนกันนะฮะอุดข้างนะครับแต่ว่าตรงรอยอุดเนี่ยเป็นตะกั่วนะฮะ ผมส่องให้ดู คือคืออุดแบบนี้มันอาจจะเป็นเพราะอาจจะเกิดจากการอ่าอุด มีสองอย่างพี่ไม่อุดเก่าแบบมาเดิมๆแบบนี้ก็อุดซ่อมนะครับเนาะอ่าเราคุยกันแบบตรงๆเลยนะฮะส่วนเนื้อหาพระนะครับนี่ฮะ เนื้อหาดีพี่เนื้อหาดีมากนะครับเนาะเอ่อส่วนตัวผมเนี่ยผมดูเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับผมดูเป็นหลวงพ่อเงินนะเพราะว่าผมก็เคยเก็บพระชุดนี้ไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่า คือบางคนก็บอกว่าไม่ใช่แต่บางคนก็บอกว่าสายหลวงพ่อเงินก็มีแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไม่ยัดที่แล้วกันนะฮะแต่เรื่องความเก่าเรื่องเนื้อหานี่กินขาดมากตรงนี้นะครับนะอ่ะรายการแรกเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับรายการที่หนึ่งนะห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ เป็นพระนางพญาครับผมองค์นี้เป็นสังคติครับ เนื้อหาดีนะพี่นะองค์นี้เนื้อหาดี คืออย่างนี้ฮะเนี่ยสังคติเนี่ยหน้าผากเขาจะยุบนิดนึงเห็นไหมฮะแล้วก็ เกศอะไรเงี้ยเขาก็จะสวยนะเนาะแล้วก็ตัวสังฆาพาสเนี่ยมันก็ต้องแบบอย่างเงี้ยคมๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะหูดีนะฮะนี่ครับ นี่มีเขาใต้คางนะพี่นะแล้วก็เนื้อหาแร่อะไรแร่ผุดแร่อะไรค่อนข้างดีเลย พระองค์นี้มาสภาพสวยสมบูรณ์พี่นะครับนะดูชอบจัดได้นะครับเอาห้าร้อยนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับผม เหรียญครับอ่ะเหรียญนะฮะ ใครเป็นใครสายใครมาเลยพี่นะเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับนะเหรียญอาจารย์ฟั่นเหรียญกลมนะพี่นะอันนี้ปีหนึ่งเจ็ดนะครับอ่าสิทธิ์ทอสร้างถวายนะพี่นะ พรรษาที่แปดสิบเก้าอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับเนาะแต่ว่ามีโค้ดเลขเก้าแล้วก็มี เจ ดี นะครับนะด้านหลังนะครับด้านหน้าเป็นรูปอ่ารูปเหมือนหลวงพ่อนะพี่นะรูปเหมือนอาจารย์ฟั่นนี่แหละนะครับอ่าก็สวยดีนะพี่นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเขาเรียกว่ารุ่นอะไรคือไม่ได้เป็นสายนี้นะครับเนาะเพียงแต่ว่าเหรียญองค์นี้ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยคมนะครับนะ เนี่ยปีหนึ่งเจ็ดก็ปีลึกอยู่นะพี่นะลึกเก่าอยู่ นี่ครับ ลองดูแล้วกันนะครับนะชมชอบจัดไปพี่เอาห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ อ่ะเหรียญนึงครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มครับผมเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะพี่นะสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเหรียญก็ได้มาแบบนี้ฮะสภาพนี้เลยตอนได้มาก็ก็ได้มาสภาพนี้เลยนะคือยังไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ปัดไม่ได้แปรงไม่ได้ล้างอะไรเลยพี่นะครับเนาะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับ นี่ฮะ อ่าเหรียญนี้ที่รู้จักเพราะว่านี่เคยไปอยู่มาเนาะเนาะเคยไปอยู่ภูเก็ตแล้วก็ประวัติท่านค่อนข้างที่จะดีนะครับเนาะอ่าสายท่านนี่ ผมว่าน่าเก็บนะครับนะเหรียญแบบนี้นะฮะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับนะชมชอบจัดไปนะครับรายการที่สี่ ห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับผมเหรียญหลวงพ่อโสธรคือตัวผมนะผมไม่ค่อยแม่นเหรียญแต่ว่าอันอย่างเงี้ยพอมันรู้จักอะไรเงี้ยก็เอาติดมาลงเนาะเพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านก็ชอบเหรียญเหมือนกันนะฮะเหรียญนี้ตีด้านหลังนะพี่นะสองสี่ แปดแปด นะครับแต่ว่าผมดูจากลักษณะผิวเหรียญแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญย้อนนะครับอันนี้เราคุยกันตรงๆเลยนะเพราะว่า คือลักษณะเหรียญมันค่อนข้างที่จะ อ่าดูยังไม่ถึงนะครับอาจจะเป็นช่วงปีพศสองพันห้าร้อยนิดๆสองพันห้าร้อยสิบห้าหรือเปล่าอ่าผมไม่แน่ใจนะครับเนาะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขาตีไว้ว่าเป็นสองสี่แปดแปดนะครับนะเนี่ย สักครู่นะครับ ตัวเหรียญเนี่ยคมพี่นะฮะคมสวยเลยนะพี่นะแต่ว่าขอบเนี่ยขอบตัดครึ่งแบบนี้ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงสองพันห้าร้อยสิบกว่านะครับก็เป็นไปได้นะพี่นะอ่ะใครรู้ประวัติก็มาจัดไปแล้วกันนะพี่นะผมไม่แน่ใจเหรียญนี้นะครับเหมาได้มาแบบนี้เลยนะฮะรายการนี้รายการที่ห้านะครับนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะฮะ องค์นี้นะครับนะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับผมหน้าตาสวยมากฮะ หน้าตาสวยมากมีสร้อยสังวาลและอ้วนกลมด้วยพิมพ์นี้ สวยเลยนะพี่นะห้าชายนะครับ นี่ผมส่องให้ดูหน้าเลยนะครับ หน้าดูดูลึกดีนะพี่นะแล้วก็ผิวพรรณเนี่ย เหลืองอมเขียวนะครับนะเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ฮะด้านข้างตะเข็บสวยนะครับนะด้านหลัง เนื้อหาดีพี่เนื้อหาดีองค์นี้มีตำหนิอยู่ตรงนี้ครับ คือตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโพรงเพราะว่า อาอาจจะอาจจะหล่อไม่เต็มหรือว่าอาจจะติด อะไรสักอย่างที่ ถ้าให้ถ้าให้เข้าใจถ้าให้พูดพอเข้าใจก็คืออาจจะมีเม็ดอะไรไปอุดอยู่นะครับเนาะแล้วก็ ทำให้หล่อไม่เต็มนะครับเนาะหรือว่าดินนะครับเนาะก็พวกนี้ก็มีโอกาสนะนะมีโอกาสเจอเหมือนกันแต่ว่าเราก็บอกกันตรงๆนะเพราะว่า ตรงส่วนเนี้ย ผมไม่ไม่อยากจะแบบมานั่งเฮ้ยโหทำไมพระไม่สวยแล้วก็มาบอกพี่ว่ามันสวยไม่ใช่นะพี่นะคือผมอยากให้รับสภาพให้ได้พี่นะซื้อของกับผมเนี่ยคุยง่ายพี่นะถ้าพี่ๆรับสภาพได้จริงๆก็จัดเลยพี่นะเออพอพระสวยๆเนี่ยบางทีตำนงตำหนิมีอยู่แล้วฮะ ยิ่งโดยเฉพาะพวกสายหล่อโบราณเนี่ยน่าจะเข้าใจนะครับเนาะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับชมชมชอบรับสภาพได้ก็จัดแล้วกันเนาะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ หลวงพ่อเงินนะวันนี้ได้มา สามสี่ องค์เลยนะเพราะว่าอ่าผมเพิ่งไปแถวแถวรอยต่อรอยต่อของพิษโลกพิจิตรมานะครับแล้วก็ เขาพวกนี้เขาก็เก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะพี่นะไม่รู้รุ่นไหนปีไหนอะไรยังไงนะครับเนาะได้มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้แหละนะฮะอ่ะรายการนี้นะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับชิ้นนี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับองค์นี้หล่อมาดีมากติดแร่แล้วหูสวยมากพี่นี่ดูหูนะอย่างลึกเลยผมส่องให้ดูตรงหู เห็นไหมครับนี่มีมีเม็ดบอลข้างหูเลยนะองค์นี้นะครับเนาะแล้วก็เหรียญหล่อเหรียญนี้มีแร่นะพี่นะ มีแร่นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วเนื้อหาอย่างดีเลยพี่เนื้อเดิมมากครับพระแทบไม่ได้ใช้เลยฮะ เนื้อคือแบบดีมากเดิมมากนะนี่ท้องปิงนะครับ ปากปิงฮะ เห็นไหมครับ รอยตาไฟรอยตามดนะพี่นะ สวยครบสูตรพี่ดูชอบจัดได้เลยห้าร้อยนะครับนะอ่ะสวยๆแบบนี้นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ ชิ้นนี้เป็นพระสมเด็จครับผมองค์นี้เนื้อโซนขาว นะครับเนาะแล้วก็แตกลายงานะฮะ ผิวพรรณเนี่ยผิวพรรณภายนอกเนี่ยดูดีพี่คือพระค่อนข้างที่จะแห้งนะครับเนาะค่อนข้างที่จะแห้ง พิมพ์นะครับแล้วนี่นี่มีหูด้วยคมมากนะครับมวลสารนะฮะผมส่องให้ดูอย่างนี้เลยคือเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดแดงนะมีครบหมดนะครับนะ เห็นไหมฮะเกรดเอียงนิดนึงนะครับเนาะเออสวยดีนะพี่นะ อ่ะใครชอบสายนี้ฮะสมเด็จนะครับนะดูชอบเก็บได้เก็บครับจัดได้จัดนะฮะเอาห้าร้อยบาทนะครับผมรายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ ชิ้นนี้เป็นพระนาคปกครับผมนาคปกลพบุรีนะฮะชิ้นนี้ก็ผมดูเป็นกุวัดเปิ้ลนะครับเนาะเนื้อเป็นตะกั่วสนิมแดงนะครับนะสวยๆแบบนี้ครับหน้าตาติดชัดนะฮะจมูกจมูกดูดีนะครับดูชอบจัดได้พี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ นางพญาครับผมมาอีกหนึ่งองค์ฮะองค์นี้ อันนี้อันนี้บอกเลยนะบ้านแล้วก็เดิมแล้วก็มีรอยไหม้ <laughs> คือตอนที่ผมไปได้มาผมก็ถามเขาเหมือนกันนะครับเนาะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรคือพระเนี่ยมันวางอยู่บนหิ้งพระนะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้จินตนาการเยอะนะนี่ครับพี่ดู ไอ้คราบพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมฮะ มีคราบแบบฝุ่นเกาะ แล้วก็ คราบมันฝังแบบนี้ผมว่ามันไม่ใช่แบบเอาไปวางใหม่ๆอะพี่นะพวกนี้มันต้องเก็บไว้นานนะครับแล้วก็องค์นี้คือพระมันค่อนข้างสวยพี่พิมพ์ก็ดีนะครับน้องหน้าก็เดิมนะฮะแล้วก็ แร่เลออะไรคือแบบมันดูดีหมดเลยพระแทบจะไม่ได้ใช้งานนะพี่นะฮะนี่นะแร่ผุดขึ้นมาจากเนื้อเนี่ยมันสวยมากอ่าแล้วก็ตรงนี้มีรอยไหม้เอ่อเจ้าของเนี่ยคิดผมคิดว่านะน่าจะวางไว้ใกล้ธูปใกล้เทียนแหละเพราะว่าเนี่ยมันมีรอยไหม้หลายจุดเหมือนกัน ที่ที่บ่งบอกว่าอ่าอาจจะโดนไฟหรืออาจจะโดนลมควันไว้นานนะเนี่ยเนี่ยส่วนเนี้ยคือรอยไหม้เห็นชัดเจนเลยมันไม่ได้ไหม้ถึงขนาดแบบมองไม่ออกนะพี่นะแต่ว่ามันมันเหมือนรอยมันๆนะครับเนาะนี่ฮะ แล้วพิมพ์ดีมากเลยนะพี่นะพี่ดูสิคอเคอหูเหอคมหมดเลยนะแล้วพิมพ์นี้องค์นี้เข่าโค้งเลยนะพี่นะ เห็นไหมครับ อ่ะเนื้อดีเนื้อสวยครับผมดูชอบก็จัดแล้วกันเนาะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับผม พระปิดตาเนื้อสำริดครับชิ้นนี้นะชิ้นนี้นะฮะผมดูเป็นหลวงพ่อทับนะครับ คือเป็นปิดตาหลังยันยุ่งนะพี่นะอ่ายันยุ่งหลวงพ่อทับนะครับ นี่องค์นี้เนื้อสำริดนะพี่นะส่องให้ดูเนื้อด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อหาค่อนข้างดีพี่เนื้อหาค่อนข้างดีเลยเป็นเนื้อสำริด เนื้อสวยนะครับเนาะ หลังเนี่ยมีสึกนะครับเนาะอาจจะเคยโดนของใช้มาบ้างนะครับก็ลองดูฮะชมชอบก็จัดไปแล้วกันเนาะเอาไปห้าร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินมาอีกหนึ่งชุดครับจอบใหญ่ครับชิ้นนี้ ชิ้นนี้นี่ผมได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าองค์นี้สวยอ่าคือพระสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆหน้าตาจมูกเห็นไหมครับเนี่ยจมูกนี่ไม่ต้องลงกล้องนะพี่เห็นไหม เป็นลูกชมพู่เลยครับสวยมากนะพี่นะแล้วก็คิ้วตาเนี่ยติดชัดเลย นะปากนะหูนะพี่ดูความลึกครับ เห็นไหมฮะ เป็นชั้นเป็นคลื่นนะครับเนาะสวยเลยแล้วก็เนื้อหาเนี่ยเหลืองอมแดงนะพี่นะ นี่ฮะ เหลืองอมแดงครับคืออาจจะมีของใช้บ้างพี่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สึกเลย นี่เปิดเนื้อแค่นิดเดียวเองฮะผิวดีเลยนะ แล้วก็ด้านหลังนะพี่นะเดี๋ยวพี่ดูปากปิงครับ นี่คือแบบเนี่ยเขายืดหัวมาแปะนะฮะ นี่ครับเห็นไหมมีมีรอยขีดขั้นด้วย คือไอ้รอยขีดพวกนี้มันอยู่ในบล็อกนะพี่นะเวลาเวลาเขาดึงมายืดแล้วก็มาแปะนะฮะ นะครับมันก็จะเป็นรอยรอยแบบนี้ ผมถือว่าสวยนะผมถือว่าสวยมากอ่ะลองดูแล้วกันนะพี่นะชมชอบก็จัดนะครับนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ หลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์ฮะชิ้นนี้เป็นพิมพ์นิยมครับ พระองค์นี้แก่ทองนะพี่นะบอกกันแบบนี้เลยคือพระเขาไม่ได้เหลืองแบบเหลืองสดเหลืองใสนะฮะมันเหลืองแบบเหลืองซีดๆนะพี่นะแต่ว่าเนี่ยพอส่องไปปุ๊บโดนไฟนะฮะน้ำที่น้ำน้ำทองที่มันอยู่ในเนื้อประกายทองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นไฟ นะครับมันก็เลยออกมาเหลืองหน่อยนะฮะนี่นี่นี่ แล้วพี่ดูครับซอกเนี่ยคือคราบแดงหมดเลยนะ เห็นไหมฮะพวกนี้สาแดงมันขึ้นนะครับ นะ แล้วพระค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเนาะคืออาจจะมีร่องรอยการใช้บ้างแหละนะครับเนาะหน้าตานะมุมจมูกอาจจะมีโดนมาบ้างนะครับเนาะก็ได้มาแบบนี้ครับผมไปตามสภาพนะฮะดูชอบนะครับเนาะสนใจพระสภาพนี้พระองค์นี้ทักมาได้เลยพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายรูปนิ่งๆให้ชมนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับผมเป็นรายการสุดท้ายละนะฮะวันนี้เอาแค่นี้แหละนะครับเนาะคือบางทียิ่งใกล้ปีใหม่เนี่ยมันมันก็ของออกมาเยอะก็จริงพี่แต่บางทีไปคัดแล้วมันไม่ได้ของจริงๆนะครับเนาะถ้าผมเอามาเนี่ยติดมือผมแน่นอนนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องคัดที่แบบอ่าเอามาแบบพอรู้จักแล้วกันนะครับเนาะพอแบ่งปันพี่ๆได้นะครับเนาะชมชอบก็จัดไปนะครับอ่ะรายการนี้รายการสุดท้ายละนะฮะเป็นพระร่วงนะพี่นะพระร่วงหลังรางปืนนะครับอันนี้รางปืนสั้นนะนี่ครับมีแค่นี้เองพี่ คือโดยปกติเราอาจจะเจอถึงตรงนี้ใช่ไหมพี่หรืออาจจะถึงสุดขอบเลยแต่องค์นี้ผมเจอมามีแค่นี้เอง เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับได้มาแบบนี้ อ่าเนื้อหาเป็นตะกั่วสนิมแดงนะพี่นะตะกั่วสนิมแดงครับ เนื้อดีนะพี่นะเนื้อเนื้อใช้ได้เลยเนื้อหาใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ คราบไข่คราบสนิมค่อนข้างดี ก็เอาตามนี้แหละพี่นะครับเนาะดูให้ชอบครับผมนะภาพนิ่งๆภาพเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์ทักมาได้หมดครับ นะเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งๆให้ชมนะครับอ่ะหนุ่มคุยง่ายนะครับนะทักมาคุยกันได้นะครับผมก็วันนี้หมดละนะฮะของมีอยู่เท่านี้นะครับชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้เลยผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะพี่นะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับแอดมาได้เลยหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะฮะก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนแล้วก็มีไว้ตอบพี่ๆด้วยเนาะเวลาทางมาสอบถามอะไรนะฮะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ